ครับผมกับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมอีกในช่อง YouTube ตาแหล่ฟีซชิ่งนะครับวันนี้ จะมา แนะนำวิธีการมัดเบ็ดนะครับวิธีการตก2ชิ่งยกนะครับ นั้นมีนาคอมเมนต์มาในคลิป ที่ผมไปตกในคลิป ตกปลานะครับคอมเมนต์มาว่าแนะนำ มาให้ผูกเบ็ด2ชิ่งยกให้ดูนะครับ ผมจะมาผูกอันนี้ที่ผมทำไว้นี่คือมัดสำเร็จไว้นะครับแล้วผมจะไปมัดในหน้างานคือไปมัดกับสายเบ็ดได้เลย บาง คลิป บางน้าท่านหลายท่านนะครับบางคนเขาก็จะใส่ตะกั่วแล้วก็จะมัด เบ็ดเข้าไปเลยกับตัวที่ผม ทำไว้นี่นะครับเดี๋ยววันนี้จะมา ทำวิธีการมัดเบ็ดให้ดูนะครับ ครับผม เริ่มจากอุปกรณ์ก็จะมี ตะกร้อจิ๋วนะครับตะกร้อจิ๋วตัวเล็ก ไม่รู้ว่ามันขนาด 0.5 มิลหรือเปล่านะครับตะกั่วตัวนี้ตัวเล็กนะครับที่ผมสั่งในแอปตัวเล็กมากจะเป็นตะกร้อวิ่งนะครับตัวจิ๋ว แล้วก็ เบ็ด พวงหนึ่งนะครับผมจะใช้ลูกหมุน2ตัวนะลูกหมุน2ตัวตัวหนึ่งจะมัดกับสายเบ็ดเลย แล้วตัวนี้จะทำมัดผูกใส่กับตะกร้อวิ่งครับผม อุปกรณ์มี ลูกหมุนมีเบ็ดแล้วก็สายเอ็นนะครับ สายเอ็น เราจะใช้ กี่ปอนด์ก็ได้นะครับที่ว่ามันเหนียวเหนียวสำหรับนาๆนะครับ แต่ของผม ถ้าเป็นปลาใหญ่สายใหญ่ปลาโบ้ตกปลาโบ้เนาะผมก็จะเน้นที่15ปอนด์ขึ้นเลยนะครับ แต่ การขาดไม่ขาดง่ายครับเรามาเริ่มกันเลยครับมีสายเอ็นมี ตะกร้อจิ๋วแล้วก็ลูกหมุน2ตัวแล้วก็เบ็ดนะครับครับผมเรามาเริ่มมัดกันเลยครับตัวแรก ครับผม เอาสายเอ็นมาก่อนนะ กรรไกรตัวนี้ไม่ค่อยเข้า ครับผม ตัดสายเอ็นมาเลยอันนี้ผมจะทำไว้ไปตกคลิปวันอาทิตย์นี้นะครับนี่จะนั่นเลย นี่นะครับ มัด อันดับแรกนะครับลูกหมุนเบอร์อะไรก็ได้ครับแล้วแต่ไม่ขาดอยู่แล้วแหละแต่เอ็นให้มันเหนียวๆหน่อยนะครับ เผื่อแล้วแต่สภาพ หมายเราไปเจอปลาโบ้ปลาอะไรนะครับแต่ถ้าเราไปตกปลาโบ้อยู่แล้วเราก็ใช้เอ็นใหญ่ได้เลย แต่ผม15ปอนด์เลยนะครับบางคนก็ใช้สาย PE เลยนะครับ นี่ครับมัดลูกหมุนไปเลยมัดให้อยู่ให้แน่นเลยนะครับ มัดตายเลย มัดใส่ลูกหมุน ตัวหนึ่ง ครับผมนี่ครับมัดไปเลยมัดให้มันอยู่นะครับอาจจะไม่เห็นหน่อยนะมัดใส่ลูกหมุนเรียบร้อยครับผมตัวนี้ ตัด นี้ให้ เก็บ เงื่อนอะไรให้ดีๆเลยครับ ลมพัด นี่ครับตัวแรกมัดเรียบร้อยนะลูกหมุนครับผมนี่ครับมัดหนึ่งตัวแล้วก็ ใส่ ตะกั่วจิ๋วไปเลยครับตะกร้อวิ่งนี้นะครับไม่ใช่ตะกั่วตะกร้อจิ๋ว ใส่เลยครับนี่ครับผม แล้วก็มัดลูกหมุนอีกตัวนะครับนี่ครับผม มัดลูกหมุนอีกตัว ความยาวระหว่าง ลูกหมุน2ตัวนะครับ ความยาวที่ให้ตะกร้อวิ่งได้ ครับผมนี่ผมจะเอาประมาณ คืบกว่าๆนะครับผมจะไม่เอาห่างมาก หรือแล้วแต่นะครับบางน้าบาง นั่นน้าหลายท่านก็เอายาวแต่ผมจะเอาตัวสั้นนะครับผมจะไม่ค่อยเอายาว อันนี้จะไว้ปั้นเหยื่อนะครับ ครับผมมัดให้แน่นเลยครับ ทีนี้ใส่กับลูกหมุนนะ อีกตัวหนึ่งตัวบนตัวนี้ นี่ครับผม ดึงให้อยู่เลย มัดเลยครับ สายชิ่งสายอะไรผมจะเอา15 ปอนด์หมดเลยครับ <laughs> ไม่ขาดเลย ถ้ามันขาดก็คือจะขาดที่ตัวเบ็ดนะส่วนมากมันไม่ค่อยขาดเนี่ย แต่เอ็น บางยี่ห้อเวลามัดเราวัดปลาเรื่อยๆมันจะงอนะครับบางตัวหาเอ็นที่ว่าไม่ค่อยงอนะเวลาผูกเบ็ดนี่นะครับ มัดเรียบร้อย เก็บส้นให้เรียบร้อยเลยครับให้มันเรียบร้อยเลย นี่ครับ ต่อไปแล้วก็มาผูกเบ็ดนะครับ ส่วนเบ็ดนะถ้าเป็นปลาโบ้ จะใช้เบอร์5เบอร์6จะไร้เงี้ยงหรือ มีเงี้ยงก็แล้วแต่นะครับบางนานาก็ชอบแบบ ไร้เงี้ยงนะเวลาปลาติดเราใช้สวิงตักเวลามันตักมันจะได้ไม่ติดเวลาไร้เงี้ยงนะแต่ผมชอบมีเงี้ยงครับเวลามันวัดปลามันกินเต็มปากมันไม่ค่อยหลุดนะครับส่วนไร้เงี้ยงนะมันจะหลุดบ่อย แต่ว่ามันไม่ค่อยติดมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับแล้วแต่นานาชอบนะครับใช้เบ็ดไร้เงี้ยงหรือไม่ไร้เงี้ยงก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะมัดไว้คือ เป็นเบ็ดมีเงี้ยงนะเบอร์6ของผมคือคลิปวันอาทิตย์นี้จะเป็นปลาโบ้ไซโลเลย ผมจะมัด เบอร์6เลยนะครับถ้าเป็นปลาใหญ่แล้วแต่หมายนะถ้าตัวเล็ก เราก็ ใช้เบ็ดเบอร์4เบอร์5ได้นะครับเบอร์5ครับผม มัดเบ็ด2ตัวอันนี้จะเป็นเกี่ยวชิ้นกุ้งนะ เก็บนี้ให้เรียบร้อยก่อนชึบ นี่ครับผม ลมพัดลม ครับผม นี่นะครับเบ็ด1ตัว ตัวนี้จะเป็นผูกใส่เลยผูกใส่ลูกหมุนอันนี้เบ็ดตัวล่างนะครับ นี่นะครับเบ็ดก็จะประมาณนี้ มัดใส่ท้ายเลยหนึ่งตัว นี่ ผมจะมัดตัวท้ายก็ลูกหมุนเลยนะครับ เรียบร้อย ใส่เรียบร้อยครับผม นี่จะเป็นตัวท้ายนะครับนี่ครับ นี่ลูกหมุนจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะ นี่ครับลูกหมุนจะวิ่งขึ้นวิ่งลง นี่ครับ ลูกหมุนมันงอ <laughs> ไม่ค่อยวิ่งครับผม ตัวนี้ลูกหมุนมันจะงอแต่ไม่เป็นไรครับเวลาปลาดึงมันจะวิ่งเองเราใส่ตะกั่วนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวล่างแล้วก็ผูกเบ็ดลงเลยนะครับทีนี้เบ็ดตัวบนก็ใส่ กับผูกกับตัวบนนะครับตัวบนอีก นี่ครับอีกเบ็ดอีกตัวหนึ่งครับผูกเบ็ดอีกตัวหนึ่งก่อน ครับผมตัด ผูกเบ็ดผูกยังไงก็ครับสไตล์นาๆเลยครับผมอันนี้ก็ผมทำเป็นสไตล์ของผมนะ แต่นาๆท่านใดที่ ทำเป็นอยู่แล้วจะเลื่อนผ่านก็ได้นะครับหรือว่าทำดีกว่านี้ก็นั่นนะครับอันนี้จะเป็นสูตรสไตล์ของผมที่ตกเป็นประจำนะ2ชิ่งยก ครับผม นี่ผมก็มัดเบ็ดเลย นี่ครับ นะมัดถนัดแบบไหนก็มัดเลยนะครับ ขอให้มันอยู่ครับผม นี่ครับผม นี่อาทิตย์นี้จะไปปาโบนะครับคลิปปาโบอาทิตย์นี้ นี่ครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นตัวล่างนะครับตัวบนจะมัด สาย มัดเบ็ดจะมัดอยู่กับ สายเอ็นที่ผูกกับ ตัวตะกั่วนี้นะครับจะสอดเข้าไปในรูตัวล่างนี้เลยเพราะว่านี้จะเป็นตัวบน ถ้าห่วงบนนี้จะไว้ เกี่ยวกิ๊บหรือว่ามัด สายเบ็ดจากเบ็ดเราเลยนะครับสายเอ็นที่ออกจากเบ็ดเรามัดใส่ได้เลยนะครับ อันนี้จะมัดตัวล่างไม่รู้ว่านานาเห็นไหมครับไม่ค่อยเห็นนะสายเอ็นนะ ก็มัดตามสไตล์นะครับนี่ครับ สอดเข้าไปในห่วงรูล่างนะครับกับที่มัดกับตะกร้อวิ่งนะครับนี่ครับ เป็นสองพวงอย่างนี้แล้วก็มัดเลยนะครับ ความยาวก็ประมาณนี้นะครับประมาณคืบหน่อยๆนั่นเลยมัดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเกี่ยวชิ้นกุ้งนะ เบ็ดเราจะเกี่ยวชิ้นเกี่ยวเหยื่อหรือนวดนิ่มก็แล้วแต่นะ แต่ส่วนมากตก2ชิ่งยกนะแต่อันนี้จะเป็นตะกร้อวิ่งจะบีบเหยื่อแล้วก็จะเกี่ยวกุ้งนะครับ เกี่ยวชิ้นกุ้งที่เคยตกนะ นี่ครับผม มัดเลยตามถนัดของน้าให้อยู่มัดกับห่วงตัวล่างนี่ครับ อันนี้จะเป็น ตัวบนนะ ครับผม ส่วนเวลานั่นเดี๋ยวคลิปไปตกปลาวันอาทิตย์ผมจะให้ดูเริ่มทีแรกเวลามัดเบ็ด ใส่นะครับผมก็เอาสายเบ็ดดึงจากเบ็ดออกมาเลยที่เราร้อยใส่ นั้นเราก็เอามาผูกใส่เลยหรือว่านานะจะมัดใส่ตะกั่วแล้วก็มัดใส่กิ๊บก็ได้นะครับมาเกี่ยวเลย เกี่ยวหัวนี้เลย ครับผมเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ การมัดเบ็ด2ชิ่งยกนะครับอันนี้ผมบางนานาบางท่าน จะใส่ตะกั่วนะครับใส่ตะกั่วเพื่อให้มันถ่วง เวลามีลูกเกิดบ้างมี กุ้งมาไต่สายบ้างนะครับ หัวกันสายวิ่งนะครับใส่ตะกั่วจะทำให้สายตึงอาการแต่สำหรับผมนะครับเพื่อลดการระแวงของการปลาที่ปลามันจะกินเหยื่อนะครับปลานิลมันจะกินเบา เราจะ ให้มันกินแล้วให้มันลากมันจะอาการสายมันจะออกดีกว่าใส่ตะกั่วนะ แต่ตะกั่วถ้ายังไงพูดถึงปลามันกินมันก็ลากอยู่ดีแล้วครับต้องดูสายลากส่วนมากถ้าปลาเล็กมันกินมันก็ตอดแค่ติ๊กติ๊กติ๊กสายดิ้นดิกดิกจะไม่ดิ้นแรงนะครับถ้าเป็นตัวใหญ่นะมันจะดิ้นขย่มจึกจึกจึกดิ้นแรงเลยครับสายแต่ถ้ามันกินลากยังไงสายมันก็วิ่งตึงอยู่แล้วนะครับตก2ชิงยก ครับผมนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับตะกั่วมันไม่ค่อยวิ่ง <laughs> ลูกหมุนไม่ค่อย ตะกร้อวิ่งไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะอ๋อก็วิ่งอยู่ครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นอันนี้งอมันตัวเก่าผมเก็บขึ้นมาใช้นะครับเอาตัวเก่ามาเก็บมาใช้มามัดต่อ นี่ครับมัดเรียบร้อยแล้วครับเบ็ด2ตัวนะตัวล่าง ลูกหมุน2ตัว ครับผม ตัวบนก็เกี่ยวกิ๊บหรือว่าน้ำมัดสายเบ็ดมามัดใส่ได้เลยนะครับแล้วทีนี้เราก็ปั้นเหยื่อตัวนี้แล้วก็เกี่ยวชิ้นกุ้ง2เบ็ด2ดวงนี้นะครับ ตัวล่างตัวบนนี่นะครับ วิธีมัด2ชิ่งยกครับผมง่ายๆนะครับนานาที่ ชมคลิปนี้อยากเอาไปใช้ก็ลองดูนะครับอันนี้เป็นสไตล์ของผมนะหรือว่านานาท่านใดที่ทำดีกว่านี้หรือว่า มันนี่ถ้าทำแล้วมันอาการไอ้ สายปลายสายมันดีกว่าก็ลองศึกษาดูนะครับอันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆสไตล์ของผมเองนะ ครับผม นี่สูตรที่ผมไปตกใช้ทุกรอบก็ผมจะมัดอย่างนี้นะครับแต่ผมจะไม่ใช้ตะกั่วนะครับเพราะว่า อาการสายมันจะไวกว่าใช้ตะกั่วนะเพราะว่าตะกั่วบางที ปลาที่บ่อมันระแวงระแวงมันจะไม่ค่อยดึงนะ เวลามันเจอตะกั่วมันจะคาย แต่ผมจะไม่ใช้ตะกั่วเพื่อลดการระแวงของปลากินเหยื่อนะ แต่พูดถึงทุกบ่อไหนใส่ตะกั่วไม่ใส่ตะกั่วถ้ามันกินนะครับมันก็กินกระจายสายก็วิ่งทุกบ่อแล้วครับ เนี่ยครับถ้าบ่อไหนมันไม่กินมันก็คือจบแล้วครับมันไม่กินก็ไม่กินทั้งบ่อแน่นอนตกสองชิ่งยกนะ นี่ครับผมถ้ามันกินอะยังไงมันก็กระจุยมันก็ลากอยู่ดีแล้วครับ เหยื่อเราดี เหยื่อดีอะไรดีอ่อยเข้ามาเนี่ยยังไงมันก็กินอยู่แล้วละครับนี่ครับวิธีมัดชิ่งสองชิ่งยกนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ผมมัดเสร็จแล้วผมก็จะใส่ถุงไว้แพ็คถุงไว้เลย เวลาไปตกผมก็ นั่นเลยผมจะมัดสำรองไว้ 3-4 อันเลยนะครับ 3-4 อัน 5 อันเลยนะครับเวลามันขาดเราไม่ต้องไปนั่งมัดนะครับมัดใส่ซองไว้เลย เวลา มันขาดมาอะไรเราก็เปลี่ยนสายได้เลยนะครับเปลี่ยนชุดออกมาเลยแล้ว นั่นใหม่นี่ผมจะใส่ซองไว้เลย นี่ครับผม ใส่ซองไว้เลยเวลาไปตกเราก็ดึงออกมาใช้เอามาใช้เลย นี่ผมเอา15 ปอนด์เลยนะครับปลาบ่อนี้ เตรียมตัวว่ามันใหญ่นะครับถ้ามันกินก็สนุกเลยนะครับ แต่ถ้า ปลาบ่อไซส์เล็ก5 ขีด 6 ขีดเราก็ใช้เบ็ดเบอร์ 4 เบอร์ 5 ได้นะครับ ลดตามไม่นั่นเราก็ตะกร้อจิ๋วเหมือนเดิมนะครับ ครับผมนี่เสร็จไปแล้ว1อัน ครับผม นะที่ชมคลิป มาถึงตอนนี้นะครับถ้าชอบหรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับนานามือใหม่นะครับนานาที่ ทำเป็นแล้วก็เลื่อนผ่านได้นะครับนานาที่ยัง ไม่เคยตกนะครับตก2ชิ่งยกถ้าอยากลองเอาไปใช้ก็ลองไปดูนะครับแต่ต้องเป็น ตะกร้อจิ๋วตัวเล็กนี่นะครับที่มันเป็น ท่อตรงนี้นะครับสั่งตะกร้อจิ๋วผมก็สั่งมาในแอป Lazada นะครับตะกร้อจิ๋ว 0.5 มิลนี่นะครับตะกร้อเล็ก เอาไว้บีบเหยื่อล่อเฉยผมจะไม่ใช้ตะกั่วนะผมจะบีบเหยื่อแล้วก็ตีออกได้เลย ครับผมแล้วก็เกี่ยวชิ้นกุ้งครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ที่นานาให้ทำวิธีผูก2ชิ่งยกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนานาที่ ติดตามรับชมนะครับฝากช่องเล็กๆของ ผมด้วยนะครับตาแหล่ฟีซชิ่งนะครับเดี๋ยวจะหาคลิปลงให้ บ่อยกว่านี้นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ครับวันนี้ว่างๆก็ ลองมาทำคลิปนี้ให้นานาได้ชมครับเผื่อมีประโยชน์นะครับผมนะท่านใดที่จะเอา ไปใช้นะครับ ก็ลองทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลานานาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ